แต่พี่ตัวบอกหนูไม่พอ
เสือมีทอนปะ
โอ้ตก ฮะ
เสือ
ฮะ
โอ้ยเดี๋ยวแบงค์ย่อยให้ก็ได้เท่าไหร่หน้านี้ของพี่
อะไร ของพี่จุ๋มร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะวันเนี้ย
ไปไหน ไปบ่อยไปเก่ง
หอมครับพี่ตัวไปไหน
โอ้ยขี้เกียจจังเลย
ใช่ครับนิดหนึ่งครับ
อยากกลับบ้านจังเลย
ผอมลงหน้าเด็กลงเลยครับจริงเหรอฮะ
ทำไมอยู่ดีอยากกลับบ้านมาถึงบ้าน
แต่กางเกงตรงเอวยังแน่นเหมือนเดิม
มาเสือ
กางเกงเสียยังอะไรนะครับพี่จุ๋ม
ทำไมอยู่ดีเกิดอาการคิดถึงบ้านขึ้นมา มันใกล้ปีใหม่
บางบางแวบหนูก็คิดถึง
ใช่ไหม
ใช่ปีใหม่พี่จุ๋มกลับไหมอ่ะ
คิดว่านะ จะกลับ
วันนี้มีถ่ายคอนเทนต์ไหมครับ
ให้เด็กน้อยกลับมาก่อนถ้าคนกลับ
ขอบคุณครับ
ห้าบาทไม่เป็นไรค่าหิวมา <laughs> อย่าลืมมาของคุณนะ
ได้ครับ
อยู่ดีก็เกิดอาการคิดถึงบ้าน
พี่จุ๋มคิดถึงปากเซเหรอครับมีคนถาม
ใช่ค่ะบ้านเกิดเมืองนอน
ใช่ครับ พี่จุ๋มอยากเมียบ้าน
อยากมีบ้าน
สวัสดีครับ แต่งหน้าพี่กบอเหรอครับวันนี้ใช่ครับแต่งเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเหลือทาปากกับเก็บรายละเอียดนิดหน่อยฮะ
ในใจก็ยังคิดนะตอนแรกก็ยัง ตอนแรกอยากกลับไปอยู่บ้านแบบตลอดตอนนั้นนะ
อุ้ยอยากไปปลูกผมแล้วอ่ะหนูไม่มีเวลาว่างเลย
อยากกลับไปอยู่แบบจริงจังเลย
อืม ก็อยากกลับ
ไม่รู้
ไม่ให้กลับ
มันมันเป็นสักพักแล้วแบบคิดคิดวนๆอยู่แบบเนี้ย
เสี่ยวครับเสือฮะใครเนี่ย
วนๆอยู่ในหัวอยู่ หลายเป็นประมาณสักเดือนนึงนะ
ใครอ่ะ อ๋อพี่บอย พี่บอยสวัสดีครับ
คิดไม่ตก
หนูก็มีนะแบบคิดถึงบ้านอะไรเงี้ยแบบบางแวบอะไรเงี้ยใช่
อืม ใช่ไหม อุ้ยขอแต่งงานแล้ว
ช่างไปเด้งหนึ่งที่ไหนมา
ก็ขอกันแต่งงานแน่เสือ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ น่ารักเนาะ
อืม
ดูแล้วก็แบบอมยิ้มอะไรเงี้ย
เออจริงฉันว่ามันไม่นี่ฉันชอบฉันชอบ คู่จิ้นเป็นวายแต่ว่าไม่ชอบไม่ชอบผู้หญิงกับผู้หญิงไม่รู้ทำไม
นี่ไง ตัวตัวหญิง
ฉันชอบผู้ชายจริงฉันฉันไม่ฉันไม่เคยดูหนังผู้หญิงกับผู้หญิงเลยฉันไม่ชอบ
ใช่อะไรใช่บ้านคุณพีทไหมใช่ครับปายได้โทรศัพท์ยังอ่ะ
คิวก็ขึ้นไลฟ์มา
ไปถ่ายงานกันที่ไหนคะในเมืองครับแถวๆในเมืองพี่จุ๋มคิดถึงแม่เหรอคะมีคนถาม
ชอบจิ้นวายไง ไม่ชอบจิ้นผู้หญิง จี คิดถึงใช่ค่ะคิดถึงแม่คิดถึงบ้าน
สวัสดีครับ พี่กบตื่นยังตื่นแล้วครับแต่งหน้าเสร็จแล้วยังแม่กำลังไป
เป็นสักพักแล้ววนเวียนอยู่ในหัว
โอ้ เศรษฐีพศนี้นะน้องปายเมคอัพอ่ะ
ยังคิดยังยังยังคิดยังไม่
ป้าอย่าลืมถามไหมนะ ห้าหนึ่งสองสีดำก็ได้สีสีสีเงินก็ได้ คืนนี้ยังไงยังไงคือ ยังไงคือ ฮะ ฮะ
เขาชอบจีนเลยค่ะ เขาถิ่น
พรุ่งนี้แต่งครับมีอีเวนท์ที่ไอคอนสยามครับพรุ่งนี้ ดิวดิวดิวไปดิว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 ต่อเนื่องต่อเนื่อง ตัวมาตัวมาทำตาเนี่ยให้อีปายดูดิ ตัวมาทำตาเนี่ยให้อีปายดูดิ มาทำตาให้อีปายดู ต่อเนื่องต่อเนื่อง
อุ้ยที่นอนน่ารักจังเลยเสือ
ต่อเนื่องครับไปไปไปวันนี้วันอะไรครับพี่จุ๋มวันนี้วันศุกร์
อืม อุ้ยเสือ
หืม
แมวเป็นลูกหัวหัวใจ
วิน่ารักเนาะ
ใช่ไหม
พี่จุ๋มหนูอะไปเบรกกินข้าวใช่ไหมวันที่ไปร้อยเอ็ดขาไปไปรถ
เออ
เดี๋ยวหนูหาไซส์ก่อน
แมวเหรอ
ตัวใหญ่มากแล้วอ้วนมากอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวอะอยู่หน้าห้องน้ำแบบ
เหรอ แมวแมวของเขามีเจ้าของ
พันธุ์เปอร์เซียใช่แล้วแบบเป็นตุ๊กปุ๊แบบ
ไปเหรอ
ตุ๊กปู
เออแบบน่ารักมากอะ
ว่าไงไป
ต่อเนื่องมา
แมวตุ๊กปู
โอเคเอาเลยต่อเนื่อง
อุ้ยว่า น่ารักจังเลยเนี้ย ไม่มีขาย ไอคิวโมอะไรไอคิวเนี่ย ตุ๊กปูติ๊ปี
ไปไป ไปดิวมา
ใครจะไหวก็ไหว
ตกใจหมดเลย
โอเคไปไปไปคุยมา
ไม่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  no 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 no
ไอคิวโมอะไร
เมื่อไหร่เสือจะไปตีกลองเหมือนน้องชะนีน้อยว่าโอ้เสือตีกลองไม่ไหวอะครับ ไม่เป็นเลยหัวกับขาไม่ไปด้วยกันไม่สมาน
ดีใจร้องไห้หนักเลยแล้ว
แม่แกตีอย่างอื่นค่ะตีอะไรเอ่ย อธิบายค่ะ ตีอะไรเอ่ย
ตีตีให้ถูก ตั้งใจตี
เราเอามาแล้วยกลบ ขอภาพประกอบคาตีอะไรไว้ ไว้ไตเหลียว คิวไลท์ บ่นตอตอช้ำพรุ่งนี้พี่บุ๋มมีอีเวนต์ไอคอนเหรอครับใช่ครับ
อุ้ย
แต่แต่ไม่เขาให้ไปดูได้ไหมอะแม่พรุ่งเนี่ย
จึ้งเกิน
อ๋ออีเวนต์ของของดีเซ่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่อีเวนต์มันเป็นงานไอ้นี่
แปะนมอ่ะพี่หนุ่ม
ไปได้หืม
ที่แปะนมอ่ะ
แต่นม อยู่ในห้องคุณพีทหรือเปล่า คนไม่น่าจะมีห้องนะ
ในกระเป๋านี้มีไหมเผื่อจะได้ไม่ต้องขึ้น กระเป๋าดำอ่ะ โอ้มีค่ามากมาย โลกที่ห้อยมาได้แล้วกลับมาบ้านแล้ว ไม่มีใช่ไหม
อ๋อนึกว่าพรุ่งนี้เป็นเป็นไอ้นี่อีเวนต์นะนะเขาให้ไปดูได้ใช่ไหมครับแม่
เป็นแบบข้าวเข้าไปกินข้าวไม่ได้เลย
ฮะ
เข้าไปรับประทานอาหารได้เลย
แล้วพรุ่งนี้คืองานอะไรอ่ะ
ของโซนี้
อ๋อที่ที่เจอแฟนคลับเหรอ
ใช่
อ้าว ต้องแต่งตัวยังไงพรุ่งเนี้ย
สูตร ใส่สูทและเชือกผูกคอ
เจ๊มาทาปากเถอะไปเร็วจะบ่ายสองแล้ว คุยจะทำได้อย่างไร จะเวียงค่ะ
พี่หนุ่มพร้อมยัง พี่หนุ่มพร้อมยัง
อะไร
จะหาไว้ดู
งาน meeting โซลีดอ๋อครับโอ้ขนาดทำงานกับเขาแท้ๆยังไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เป็นงานอะไร กลับมาวันไปเที่ยวร้อยเอ็ดมาเมื่อวานนี้ครับบินกลับมา
น่าเกลียดไม่อยากดูแล้วจะอ้วก
คนก็คือ
อาทาสิ
คนก็คือตลกนะว่า นึกออกปะ
มันเริ่มแล้ว
ไม่คือเขาเต้นกันอยู่นึกออกปะแทนที่คนจะโฟกัสตอนเต้นไม่โฟกัสโฟกัสคนนอนอยู่ที่แบบ
ไอ้จังหวะนี้ไม่เท่าไหร่ แม่เคยเห็นเมอร์ไลออนเมืองไทยปะ
ต้องจ่ายค่ากาแฟอีก
หมื่นหนึ่ง
แรงเกิน อย่าบวกแรงเกิน
แม่ถ้าเกิดเจอนะแม่ซื้อมาให้ไหม
อะไร
ตุ๊กตาบูนะ
ปูอะไร
บูสีฟ้า
โบโบ
ไม่
เอ้ยอันนั้นไม่
ซื้อให้ด้วยนะ
มังกร
ใช่อยากได้มากเลย
ซ่อนก่อน
เขาบอกตัวสองหมื่น
เอาซูมไม่ออก
ต้องคันไหนไปอ่ะ
คันเสือไง
เอารถถังพี่พีไป ให้เจเขาขับ ไม่กล้าขับ
แต่งโตมาแม่ป้านดาราโก
ไม่เอาคันนี้ไปดีกว่าที่จอดชิดห้องเนี่ย ไม่กล้าขับมาคันนี้คันนี้ชิดประตู
เสือ สภาพ
โลเหรอเป็นว่าเหรอ
แม่บอกว่า อุ้ยห้องใครอ่ะ
แมวมันท
บอกว่า
ไอ้เป็ดไม่ลงมารับแขกเลยนะวันนี้
เอาไปด้วยไหมเนี่ย
ำเป็ดไม่สะดวกเลยเหรอ เป็ดไม่สะดวกรับเสือตัว
พี่คิวเตรียมตัวไปงานเหรอพี่ตัวดูนางใส่ชุดนอนอยู่ ก็อ่านให้เขาหน่อยเขาก็ตามพิมพ์กันมา เอารถออกไปใช่ไหมแล้วขากลับไปอยู่ครับ
ส่งไปไว้แถวไหนสักที่หนึ่ง
บ้านก็อยู่ด้วยกันแต่เขาจะมารับใช่ไหม
อืม เขาว่าให้โปะเนาะไอคิว
แม่ซื้อให้ก่อนเดี๋ยวมาจ่ายแน่
ฉันยังผ่อนธนาคารเลยตึกใหม่อ่ะ
ฟีโน่ส่วน
โอ๊ย โอ๊ย
มายังอย่าเพิ่งไปทำการแสดงที่วัดตรงนี้อย่าเพิ่ง
คือเสร็จยัง
รอทาลิปกอดก่อน
คือจะไปแปะนมแล้วเนี่ย
มาดีๆเราเป็นดารานั่งดีๆ
ขอให้คอนเทนต์ไม่ลง เทคด้วย production ใหญ่โต
ชื่อว่าอัพแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ปรีโปรดักชั่น
แล้วเคยเจออย่างนี้ปะล่ะ ปึ้ง นอนนอน
เป็นหน้าห้านสนุกไหมสนุกครับ
ตัดภาพมา ใส่ชุดไทยอ๋ออันนี้นอนคุมโปงค่ะ
สนุกมากเลย แต่กลับมาทำงานแล้วเหนื่อยมาก
แล้วให้พี่หนูตัดต่อเป็นธงลายธงเอ้ยพ่อคุณที่นอนลายธงชาติแทน
หมุนมาปุ๊บทำอย่างเงี้ยพอหมุนปุ๊บปุ๊บ จบ คือทอดดวงหน้า คำมา แค่ตา สะเม็น ก็ใจเต้นคิดไปนา นา ยันไอมีไหม โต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  ต้องเอาอะไรไปเติมบ้างวะ อยู่ไกล บังใจ บังตา ยังคำสัญญา แม่ขอเพิ่มแก้วนี้หนูจะเก็บเข้าหมอ
เสือแล้วก็ปล่อยแพไปเลยหรอ เราก็ปล่อยแพเข้าไปเลยหรอ
แม่ดูไปเติมแก้มมา
เสียงเพราะ สุขสวัสดิ์ก็แถวนี้ป่ะแม่
สุขสวัสดิ์อยู่นู่นพระรามสองค่ะหนู
อ๋อเออว่ะใช่
ใครจะไปสุขสวัสดิ์ บอกไว้ด้วยว่าขอให้คิวทันงานนะ
อุ้ย
สงสารไอคิวนะ
ซื้อเครื่องสำอางบ้างนะคิว
แค่มันเยอะเดือนนี้มันยังมีแค่งานเดียวเลยสามสิบวัน
ไพ่ก่อนนะครับพี่คิว พี่คิวเหรอครับ
เออ มีงานโควต้าไอคิวมีเดือนนึงสามสิบวันมีแค่วันเดียวนะ ที่เป็นโควต้าของลูกค้าด้วยซ้ำ
ฮะ ถูกจำกัดทำไมอ่ะหนูทำอะไรผิด
พูดอะไรเข้า
โปรโมทแบรนด์แบรนด์อะไรอ่ะ
เครื่องสำอาง
งาน
ฮะ
เก็บเครื่องสำอาง
เสือ เขาหยอกกันนะคอยดูนะ
กินไก่ ตลกพี่จูม เหมือนไม่ได้หยอกมันกินหัว
หัว กินหัว
ตลก มันไม่ได้หยอกนะคะมันกินหัวไก่เนาะ
เขาหยอกกัน นี่ไก่จิกหัวหัว หัวหัวไก่เปียกหมดเลยเดี๋ยวดูนะ
ทำไมมันจำกัดนะแม่
จะพูดแปลอื่นเปล่า
ไม่มี
ถ้าหกสิบคูณสี่เท่าไหร่
สี่พัน อย่าถอนหายใจ
สวัสดีทำวิทมี่ นี่ทุกวันเสือฉันต้องรักเมฆแน่เลย เสือดู
นะ ทำไมชี้ขามีแค่นั้นเองอ่ะ
กับติด
ไม่เอาไปตัดช่างเนาะแต่มันขี้เหม็นนะ
อยู่ที่อาหาร
ชอบเลี้ยงหมาดีกว่า
อยู่ที่เธอเลือกอาหารแมวอาหารหมา
ชอบนุ่งหมาดีกว่ามันดื้อ
แต่อยู่รวมกันเยอะๆก็สกปรกอยู่ สะอาดตอนเก็บ
สวัสดีจับ สวัสดีจับทุกคนจับ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยังรักกัน มันยุติธรรม สวัสดีจับเน่อยู่ไหนอ่ะ ไม่เจอเน่เลยนะ
เหลือเท่าไหร่อ่ะร้อยหกสิบคูณสี่เท่าไหร่คะทุกคน
สี่พัน ขออนุญาตยืมเครื่องคิดเลข ไอโฟน สิบหก Pro Max สิบเทราไบต์
หกสี่ศูนย์จ้า
เนี่ย
หกสี่ศูนย์บวกบวกบวกค่าค่าแต่งอ่ะ
สองร้อย
เดี๋ยวคนรู้
น่าจะถูก
เนี่ย
เป๊ะเวอร์ เร็วกว่าเครื่องคิดเลข
เสือโปรดักชั่นเหรอคะวันนี้ใช่ค่ะชื่อทีมว่าอัพ ปรีดาโปรดักชั่น
เสือเสร็จแล้วเนี่ยโลกมาเสือแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ต้องออกละ
อุ้ยวันนี้แต่งหน้าสวยนะเนี่ยจริงๆ วันนี้แต่งหน้าสวยนะเนี่ย
เตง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 
เตรียมพบกับลิเกเต็มรูปแบบ โชว์เต็มวงขี่น้ำขี่เรือข้ามน้ำ
เฮ้ย
ไหว้แบบไทย
วันขายของเล่นเสือไม่มาติดงานนะสิเน่ วันนี้มาแล้วทำไมเนไม่มา
ต้องทำอย่างนี้พี่บู ยักคอด้วย
คุณแม่เราต้องใส่ชุดอะไรพรุ่งนี้ต้องแต่งตัวเรียบร้อยมากไหมอ่ะ เราต้องแต่งตัวเรียบร้อยมากไหมพรุ่งนี้
ไม่ ใส่บิกินี่ได้เลยลูก
ใส่สูทผูกไท แล้วไปเดินห้าง
พอดีเราเดินตามหลังเขาก็ว่าเป็นการกระจก
ไปกันเถอะ
คุณแม่น้องออมกับน้องออมดูอยู่ไหมเขาเสร็จงานกันยังอ่ะ ลูกค้าน่ารักมากมาชาเป็น เอฟ ซี คือบุ๋ม
ฮาวา เฮเว
เฮฮัชชา
ฮัทชา
วันนี้ไม่มีไลฟ์ครับไปทำคอนเทนต์ครับ
เปล่านะเนี่ย
กบสวยมากกบสวยมาก เต้นนานหมอลำม่วนประจานน้องเสือม่วนอยู่กับ ม่วนมากจับปวดตัวแล้วจับ อัปสรา พี่ต้นไปคุยกับเขาแป๊บนึงอัปสราหลงฟ้า
หนูเป็นอัปสราเลย
คุณแม่วันนี้สวยจริงจริง ต้องให้ ยืนหนึ่งข้ามทำหน้าลืมเอากล้องมาด้วย วันปีแช่มาแอร์อี
เต้นหน้าห้านว่าอ๋อ สนุกตา
อะไรหรอ
ถามว่าเต้นหน้าห้านสนุกไหม สนุกจนต้องล้อมคอก วันนี้แถวบ้านหายจ้ะใช่ค่ะ
มันพังแล้ว
พรุ่งนี้เขามีกฐินไหทองคำค่ะ
ตัวนี้มันพัง
อะไรอ่ะ อ๋อ ที่ขอนแก่น
ทำไมกดปิดแอร์แล้วแอร์มันยังเปิดอยู่อ่ะ
เอาหรอ ไปเที่ยวนะคะ น้องลำไยก็ไปร้องเพลงนะ ร้องรถแห่ตอนบ่าย น่าจะบ่ายนะถ้าหนูจำไม่ผิด หน้าผมสมช้ำมากวันนี้ ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ความเจ็บแน่ ไม่มีเสียง แอนนี่มือ
ป้าดา
วันนี้แถวบ้านไห จัดงานบ้านเราอ๋อใช่ครับ งานกฐินแต่เสือไม่ได้ไปกฐินเหมือนกันเสือติดงานที่กรุงเทพ
น้ำแม่
พี่จุ๋มครับ เสือฝากแน่
แต้มเหรอ
พี่ตัวไปเก็บรถหลังรถเราด้วย เพราะว่าตอนนี้เนืองนอง
ไม่มีสายห้องแล้ว สายห้องแมนพัง
ทุกคนเดี๋ยวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปถึงนู่นเดี๋ยว ถ่ายให้ดูขอให้ราบรื่นนะคะโอเคขอบคุณครับ ไปแล้วนะจับ เจอกันที่นู่นจับ